ยำมังสวิรัติด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อร่อยใช้ได้เลย เก็บสลัดไปใส่ยำค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เราจะใส่แบบสดๆเลยเนาะ บ่ต้องลวกนะคะเนาะ อันนี้เก็บได้หลายรอบไปเลยนี่ เรดหยัง เรดโอ๊กอยู่บ่ ปลูกก็จำชื่อบ่ได้ <laughs> แต่ก็น่าจะแม่นอยู่นะ กรอบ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  เหลือใบขึ้นฉ่าย เดี๋ยวไปเก็บใบขึ้นฉ่ายนำค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็หลายอยู่เลยนี่ เด็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่นก็แตกออกอีก กำลังสิใหญ่เลย เขียวใบหยิก เด็ดใบล่างออกก่อน ให้เพิ่นใหญ่ เหลือไว้จักสองสามใบพอ อันนี้วอเตอร์เคสเด้อค่ะนี่ ใบบ่ค่อยงามปานใดเลย เก็บใบขึ้นฉ่ายในแปลงเด้อค่ะ ใบขึ้นฉ่ายเฮาก็พอได้เด็ดได้กินทุกมื้อทุกตลอดเด้อค่ะ ได้หลายเมนูอยู่เด้นี่ ต้มจืดก็ใส่ได้เนาะค่ะ ยำ มีบ่หลายต้นปานใด ปลูกเพิ่มอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ ใบเหลืองๆ เฮาก็พยายามเด็ดออกให้เบิดเลย อันนี้บ่กินแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้จิงจูฉ่ายเด้อค่ะ ใส่ต้มเลือดหมูเนาะค่ะเนาะ อันนี้ แต่ว่าเฮาจะเอาไปใส่ยำ เพิ่นก็สิ อันนี้เป็นมันๆ รสชาติเพิ่นก็บ่ปานใด บ่คล้ายว่าบ่ได้มีความขม บ่ได้มีอิหยังเลยเด้อค่ะ เป็นมันๆ ธรรมดานี่แหละ ใส่แทนใบขึ้นฉ่ายก็ได้ เห็นบ่ ใบคล้ายๆ กัน แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกง่ายคือกันเด้อค่ะ แค่เอาตัดแขนงออกก็ไปปลูกได้แล้ว ได้มาแล้ว พอแล้วล่ะ ส่ำนี้ ผักเฮาแล้วก็มีเคลนำ เฮาไปเก็บไปแล้ว อันนี้บ่ใส่ เอาไว้เป็นเมนูอื่นเด้อค่ะ ไปค่ะ เฮ็ดกับข้าวกัน เมนูยำนะคะ วันนี้ยำเห็ดหูหนูขาวใส่บะหมี่นะคะทุกคน แล้วก็นี่วัตถุดิบของเราพร้อมแล้ว กินกับไข่ต้มวันนี้ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำ แล้วก็มีผักสดนะคะ ผักสดแล้วก็จะใส่ลงไปด้วยหน่อยนึง หน่อยหรือเปล่าเนี่ย เยอะอยู่ มีผักไอ้เรดโอ๊กคอสนะคะ แล้วก็ไอ้จิงจูฉ่ายตั้งโอ เอาละ ทำน้ำยำกัน น้ำยำเราก็จะใส่แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็น้ำตาล โอ้ยโขลกก่อน พริกไม่ต้องเยอะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ประมาณนี้โขลกประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราจะไม่กินเผ็ดนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเราไม่กินเผ็ด เราก็จะใส่ไม่เยอะ แต่ถ้าใครกินเผ็ดก็จะใส่ไปเยอะหน่อยเนาะ น้ำตาลก็ แต่พอดีใครชอบหวานก็ใส่เยอะ อันนี้เราจะมีมะละกอเขาจะหวานอยู่แล้ว เราก็จะใส่ไปแค่นิดหน่อย แล้วก็น้ำต้มสุก อันนี้เราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเนาะ โคเล่ให้เข้ากันเลย ขาดไม่ได้นะคะมะนาว มะนาวประมาณลูกหนึ่งได้ ผักใบเขียวเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน เด็ดใส่ลงไปเลย รวมๆไปนะคะ หลายอย่าง เพิ่มวิตามินหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่แล้วก็เดี๋ยวไปกินตอนที่เราเสร็จแล้วก็ได้เนาะ เอาไป เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะล้นแล้ว <laughs> น้ำจิ้มเราใช้ได้แล้วนะคะ ทุกคนเราชิมรสชาติใช้ได้แล้ว เราก็จะใส่ลงไปได้เลย โอ้โห เต็มกะละมังเลยครับ เครื่องเราประมาณนี้ แล้วก็โคเลใส่กันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ วิธีของเราใช้ถุงมือนิดนึง <laughs> ถุงมือ โคเลเข้ากันนะคะ กะเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้แหละ ง่ายๆ เรียบร้อยนะทุกคน เสิร์ฟได้เลย โอ้โห ล้น เรียบร้อยนะคะ ยำของเรา ยำเห็ดหูหนูใส่บะหมี่ ขอบคุณที่ตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ phen khemmarat เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย